ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนายเจฟฟี่นะครับผม วันนี้นะฮะก็จะมา แนะนำนะฮะว่า วิธีที่เราจะดูว่าใครมาส่อง Facebook เรา บ่อยๆนะครับ มันจะจัดอันดับ top top ranking เลยนะครับ จับเป็นอันดับนะครับ ใครที่มาส่องเฟซเราบ่อย Facebook เราเนี่ยบ่อยนะฮะ เราก็จะสามารถดูได้ ตรวจสอบได้โดยวิธีนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกนะฮะ เข้าไปที่อ่ะไม่ใช่นะฮะ เข้าไปที่อ่า Facebook ของท่านนะฮะ อย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็น Facebook ของผมนะฮะ แล้วก็ คลิกที่พื้นที่ว่างนะครับของเรานะฮะ แล้วก็ view page source นะครับ นี่ครับ มันก็จะแสดงหน้านี้ออกมานะครับผม แสดงหน้าอ่าที่เป็นโค้ดเยอะๆนะฮะ แล้วก็ให้คุณกดกดที่คีย์บอร์ดนะฮะ ที่ Control แล้วก็ F นะฮะ มันจะขึ้นช่องนี้นะฮะ ช่องอ่าตามเมาส์นะครับ แล้วให้เราพิมพ์ตามผมเลยนะฮะ ปีกกาเปิด แล้วก็เครื่องหมาย นี่นะฮะเขาเรียกว่าเครื่องหมายอ่า คำพูดแล้วกันนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า list นะฮะ เห็นจุดสีส้มนี่ไหมครับ อ่า จุดสีส้มนี่ก็คือ อ่า หลัง หลังจุดสีส้มไปนะฮะ จะเป็น อ่า เลขรหัสนะครับ ของคนที่มาส่อง Facebook เราบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า รหัสคนแรกนะครับ ที่มาส่อง Facebook ผมนะครับ แล้วก็นะครับ ลบสองไม่เอานะฮะ เอาแค่เลขนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคนที่สองนะครับ อ่า มาดูกันดีกว่า คนที่สองปั๊บ เราจะดูได้ยังไงนะฮะ copy มา copy มานะครับ เลขตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิด Facebook อีกหน้าหนึ่งนะฮะ เปิดมา อ่า เห็นไหม เวลามันขึ้นลิงก์อย่างนี้นะครับ ให้เราวางไปเลย เลขที่เราก๊อปมา ปั๊บ มันก็จะขึ้น นี่ฮะ อันดับสองของผมนะฮะ ที่มาส่อง Facebook ของผม เป็นแม่ผมเองนะฮะ นางนุ่มมาลีนนะฮะ ส่องเฟซลูกบ่อยนะครับผม อ่า มีคนชวนเล่นเกมครับผม ช่างเข้าไปครับ อันนี้เป็นอันดับสองนะครับ อ่ะ มาดูดีกว่า อันดับที่เท่าไหร่กันบ้าง อันนี้ เอาสักอันดับห้าแล้วกันครับ อันนี้เป็นอันดับสองนะฮะ ก็นับมาครับ สาม นี่ครับ สี่ อันนี้อันดับห้านะครับ ที่มาส่องเฟซบุ๊กผมนะครับ อันนี้ไปเลย วางปั๊บ กด enter ไป ใครเออ ผมช้านะฮะ อ๋อนี่นะครับ เป็นคนนี้นะฮะ ส่องส่อง Facebook อันดับที่ห้านะครับผม โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยนะครับ ก็มาถามได้นะครับ แล้วก็ ว่ายังไงก็ฝากกดสับตะไคร้ด้วยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม